สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามีนิทานสนุกๆนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังเช่นเคยนะคะ ชื่อเรื่องว่าคนบาป เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น จะสนุกสนานแค่ไหนนั้น เรามารับฟัง รับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในตัวจังหวัด และมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้มีอาชีพ รับซื้อวัว รับซื้อควาย เพื่อนำไปขายที่โรงฆ่าสัตว์ ซึ่งมีพ่อ ชื่อนายนำ และลูกชายคนโตชื่อสมัย และมีลูกสาวคนสุดท้อง ชื่อใจเย็น โดยนายนำผู้เป็นพ่อนั้นทำหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่ เป็นพ่อค้าติดต่อกับพรรคพวกเรื่องการซื้อขาย โดยมีสมัย ลูกชายคนโตเป็นคนขับรถ และไปส่งเนื้อ และได้ส่งเนื้อให้กับใจเย็น ไปขายในตลาดเนื้อที่ตลาดใหญ่ ใจเย็นนั้นเป็นคนขายเนื้อสด ทั้งหมดทำอาชีพนี้อยู่สักพักใหญ่ๆ ก็เห็นว่าได้เงินดี กำไรงาม อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนนั้นกินข้าวเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนในบ้าน ก็พากันมานั่งคุยกันที่กระท่อมหน้าบ้าน โดยมีนายนำผู้เป็นพ่อได้เอ่ยขึ้นว่า นี่พวกเอง ข้าว่าเรารับซื้อวัว รับซื้อควาย มาขายเอง แล้วเราก็ฆ่ามันเอง ไอ้สมัย เองเป็นคนฆ่า จะได้ไม่ต้องเสียค่าชำแหละให้กับโรงฆ่าสัตว์ ฆ่าเอง ชำแหละเอง แล้วก็ส่งไปให้นางใจเย็น มันขาย ได้เงินมากโข เองว่ายังไง ในขณะที่นายนำผู้เป็นพ่อเสนอความคิดนั้น ทำให้นางเมตตา ผู้เป็นภรรยาที่ยืนฟังอยู่ ทนไม่ไหวจึงพูดแทรกขึ้นว่า ไม่เอาไม่เอานะพี่นำ ฉันไม่เห็นด้วยนะ อย่าหาทำเลย เมื่อภรรยาพูดดังนั้น นายนำจึงพูดขึ้นในทันทีว่า บะ แม่ตา เจ้านี่ช่างกลัวไม่เข้าเรื่อง วัวควายมันก็เกิดมาเป็นอาหารของคน หรือเองสองคนว่ายังไง นายนำไม่ฟังหันไปถามลูกทั้งสองทันที เงินน่ะเห็นเห็น พวกเอ็งคิดว่าไง ออกความคิดมาบ้างสิโว้ย จะแบ่งเงินให้คนอื่น อยู่แบบนี้หรือไงเล่า นางเมตตาผู้เป็นภรรยา ถึงแม้จะไม่เห็นด้วย แต่เธอก็ไม่สามารถห้ามปรามสามีได้ เพราะว่าสามีของเธอนั้น ไม่ฟังใคร หากจะทำอะไร ใครพูดก็ไม่ฟัง ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ และลูกๆทั้งสองก็เช่นกัน ไม่มีใครกล้าปฏิเสธและบอกไม่เห็นด้วย สมัยลูกชายคนโตที่ยังกลัวๆกล้าๆจึงได้ถามพ่อขึ้นว่า พ่อ แล้วใครจะเป็นคนฆ่าล่ะ ข้าไม่เอาด้วยนะ ข้ากลัว โดยมีใจเย็น นั่งเงียบ ไม่กล้าออกความคิดเห็นใดๆ ส่วนนางเมตตา ผู้เป็นภรรยานั้น เดินส่ายหัวและยกสำรับไปเก็บในครัว ปล่อยให้สามพ่อลูกคุยกันต่อ นายนำจึงได้ตอบสมัยลูกชายไปว่า เอ็งกลัวทำไมวะ ก็แบบนี้ไงเล่า เอ็งถึงไม่รวยสักที เอาอย่างนี้ ข้าจะทำให้พวกเอ็งดู และหลังจากที่คุยกันวันนั้น นายนำก็ได้เปิดโรงฆ่าสัตว์ด้วยตัวเอง และกิจการก็ไปได้ดี รวมถึงกิจการเขียงเนื้อ โดยมีลูกทั้งสองคอยช่วยกัน แต่สมัยลูกชายกลับกลัวไม่กล้าฆ่าวัว ไม่กล้าฆ่าควายที่ซื้อมา นายนำจึงเป็นคนจัดการเองทั้งหมด และทำแบบนั้นอยู่หลายปี จนหลายปีต่อมา นายนำฆ่าวัว ฆ่าควาย มากจนนับไม่ถ้วน แม้แต่วันพระก็ไม่ละเว้น หนักเข้าวัวที่ท้องแก่ก็ไม่ยอมปล่อย จนทำให้เมตตา ผู้เป็นภรรยานั้นเริ่มเป็นห่วงและกังวลใจมาก แต่เธอก็ห้ามนายนำไม่ฟัง แถมยังต่อว่าเธออีกด้วย แม่ตา บาปตัวมันเป็นยังไง ข้ายังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย <laughs> ต่อว่าภรรยาแล้วยังไม่มีจิตสำนึก เมื่อภรรยาเห็นสามีว่าอย่างนั้น วันหนึ่ง นางเมตตาเห็นวัวท้องแก่ที่สามีนั้นซื้อมาจากชาวบ้าน จนในที่สุด สิ่งที่ผู้เป็นภรรยาทำได้ก็คือ หมั่นเข้าวัด ถือศีล และทำบุญ อุทิศบุญกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร แต่บุญบาปนั้นมันไม่สามารถทำแทนกันได้ นางเมตตาก็ได้ปฏิบัติอยู่แบบนั้นเรื่อยมา เพราะในเมื่อห้ามปรามสามีไม่ได้ทางเดียวที่เธอจะทำได้ก็คือ เธอต้องหมั่นทำบุญรักษาศีล หลายปีต่อมา กิจการโรงฆ่าสัตว์เริ่มซบเซา นายนำได้ล้มป่วยลงด้วยโรคประหลาด เขาไม่สามารถขยับตัวได้ ปากบิดปากเบี้ยว นอนติดเตียง และยังส่งเสียงร้องเหมือนวัวควายที่กำลังจะถูกฆ่า ทำให้ผู้เป็นภรรยาต้องคอยดู และก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ เงินที่หามาได้ทั้งหมด ก็หมดไปกับการรักษา มิหนำซ้ำ หาหมอที่ไหนก็ไม่มีหมอไหนรักษาให้หายได้ นายนำนอนทุกข์ทรมานแบบนั้นอยู่นานหลายปี และกิจการโรงฆ่าสัตว์ก็ได้ปิดตัวลง นายนำนอนร้องครวญคราง โอดอวย ราวกับเสียงร้องขอชีวิตของวัวกับควายที่กำลังจะถูกฆ่า มีหนำซ้ำ ฝันร้าย นายนำชอบฝันเห็นฝูงวัวฝูงควาย วิ่งไล่ล่าจนในที่สุด นายนำเขาก็ได้เสียชีวิตลง และก่อนตาย นางเมตตาผู้เป็นภรรยา จึงได้ให้นายนำขอขมาเจ้ากรรมนายเวร เพื่อขออโหสิกรรมในสิ่งที่ได้ทำลงไป และสมัยลูกชายคนโตก็ได้ออกบวชเพื่อแผ่ผลบุญให้กับผู้เป็นพ่อ ส่วนใจเย็นก็เลิกขายเนื้อและหันมาประกอบอาชีพอื่นแทน ส่วนนางเมตตาผู้เป็นภรรยานั้น หลังจากที่สามีเสียชีวิตและจากเธอไปแล้ว เธอก็ยังตั้งมั่นทำบุญรักษาศีลต่อไป อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของนายนำชื่นชอบช่วงไหนตอนไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และให้กำลังใจกันเสมอมา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ